คาจาริมันจะขึ้นข้างหลังอ่ะ
โอเคปะขึ้นได้ละผมขึ้นได้ละ พี่ขึ้น
พี่อยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงคาสิโนปะ
พี่อยู่ไหนกันครับ
เอ้ามันดึงไอ้ฟุกขึ้นมา เอ้ย
มันออฟเรดาร์คนหนึ่งนะ
เอาไอ้สัตว์ ยิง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 ไอ้เหี้ยนี่ยิงยิง ยิง
โอเคโอเคพี่เป็นพ่อค้าอาวุธสงครามใช่ไหม อาวุธสงครามที่มีวิทยุให้ฟังเพลง
เฮ้ยตก วายก็อยู่ข้าง
อุ้ยผมเผลอยิงรถถังโอ้โหมันล็อกเป้ารถถังโทษครับโทษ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 
เข้าตีไหมเข้าตีพร้อมกันเข้าตีด้วยกันไหม
เฮ้ยทำไมต้องยิงไม่ตายวะ
ไม่ได้แต่คนอื่นที่ไม่ใช่อาร์มาเข้าได้
กดเอาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยยิงไม่ตาย
ไข่วะ
Nope เฮ้ยกระเด็นแล้ว
ไม่ตาย
Nope. What the fuck อยู่ตรงหินพี่ อยู่ตรงแถวนี้พี่อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่แถวข้างบนเนี่ยแหละยิงกับมันอยู่
ออกไปแล้วอ๋อ
อ้าว
โปเหรอ
โปอะไร
ไม่รู้ยิงไม่ตายอ่ะ
ก็ตายนะเมื่อกูยิงเขาก็ตาย
ตายก็เฮียแล้วเนี่ยยิง3 นัดแล้วเนี่ยสไน3 นัดแล้วเพิ่งเปิดเลยดิ กระจอกที่หาย
อรุณโปเหรอ
กูตายอีกแล้ว
อรุณ ฮัลโหลหนูโปเหรอ
เกาะนะ
หนูโปเหรอ
ผมมีเกาะนะ
กดเอาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยยิงไม่ตาย
ไข่วะ
ผมมีเกาะนะ
ก็ตายนะเมื่อกูยิงเขาก็ตาย
ตายก็เฮียแล้วเนี่ยยิง3 นัดแล้วเนี่ยสไน3 นัดแล้วเพิ่งเปิดเลยดิ
ผมมีเกาะนะ
What the fuck กดเอาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยยิงไม่ตาย
ไข่วะ
ผมมีเกาะนะ
ก็ตายนะเมื่อกูยิงเขาก็ตาย
ตายก็เฮียแล้วเนี่ยยิง3 นัดแล้วเนี่ยสไน3 นัดแล้วเพิ่งเปิดเลยดิ
ผมมีเกาะนะ